C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูล ในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสดุดีบทที่ แปด ข้อ หนึ่งถึงเก้า ด้วยกันนะครับ
สดุดีบทที่แปดข้อหนึ่งถึงเก้า
ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ทรงตั้งพระสิริของพระองค์ไว้เหนือฟ้าสวรรค์ โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อยับยั้งศัตรูและผู้แก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขา พระองค์ทรงให้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขา คือฝูงแพะแกะและฝูงวัวทั้งสิ้น ทั้งสัตว์ป่าด้วย ตลอดทั้งนกบนฟ้า ปลาในทะเล และสิ่งใดๆที่แหวกว่ายอยู่ตามทะเล ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก
พระคัมภีร์ตอนนี้มีข้อที่น่าสนใจคือข้อหนึ่งกับข้อแปดนี่ข้อความเหมือนกันนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก ประเด็นของข้อหนึ่งกับข้อแปดเนี่ย ความจริงคือพระนามของพระเจ้านี่สูงส่งมาก ทั่วทั้งแผ่นดินโลก ทั่วทั้งแผ่นดินโลกเนี่ย มันมีคนอยู่สองประเภท ประเภทก็คือประเภทหนึ่งก็คือยอมรับในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า กับอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับนี่นี่ก็เป็นความจริงก็มีหลายคนไม่ได้นมัสการพระองค์ นะ ทีนี้อยากจะอธิบายคำว่า พระเจ้าเนี่ยสูงส่งยังไงนะครับ คือในข้อที่หนึ่งพูดไว้ว่าพระองค์ทรงตั้งพระสิริของพระองค์ไว้เหนือฟ้าสวรรค์ ซึ่งพระสิริที่เหนือฟ้าสวรรค์ตรงนี้เนี่ย ได้ถูกอธิบายตั้งแต่ ข้อที่สามไปจนถึงข้อที่แปด เนาะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเขาดู ดวงดาวจำนวนมหาศาลในท้องฟ้า ถ้าใครที่อยู่ อาศัยอยู่บนบนตามดอยที่สูงอย่างนี้นะครับในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะจะเข้าใจเรื่องนี้เลยครับ คือในคืนนี้มืดสนิทเนี่ยเมื่อมองไปที่ท้องฟ้าเนี่ยดาวจะเต็มฟ้าจนไม่มีที่ว่างเลยนะครับ เต็มขนาดนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้ได้ดีโดยถ้าหากว่า รอบๆที่เราอยู่เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยไม่มีแสงไฟเลยเราจะเห็นชัดมากคือดาวเต็มฟ้าจริงๆทั้งหมดเนี่ยคือพระเจ้าสร้าง นะครับ แล้วก็ ต่อมา จากที่ไกลไกลออกไปในในในจักรวาล ก็มาดูใกล้ตัวเข้ามาก็คือ บรรดาสิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินโลกไม่ว่าจะเป็นฝูงสัตว์ฝูงปลา พระเจ้าให้มนุษย์ครอบครองมนุษย์นี่หมายถึงมนุษย์ทั้งโลกเลยนะครับคือใครก็เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นฉายาของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์เนี่ยเพราะฉะนั้นเขามีอำนาจครอบครองทุกคนไม่ว่าจะยอมรับพระเจ้าหรือไม่ยอมรับพระเจ้าก็ตาม ทีนี้อย่างที่พูดไปตอนแรกก็คือว่ามีคนสองประเภทประเภทหนึ่งคือยอมรับอีกประเภทหนึ่งคือไม่ยอมรับ นี่มีความแตกต่างกันซึ่งชี้ให้เห็นนิดเดียวเองก็คือในข้อที่สองโดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการ เพราะคู่อริของพระองค์เพื่อยับยั้งศัตรูและผู้แก้แค้น ในข้อนี้มีคนอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือศัตรู ศัตรูของปกติแล้วในพระธรรมสดุดีเวลาพูดถึงศัตรูของผู้เขียนเขาจะหมายถึงศัตรูของพระเจ้าด้วยนะครับ ใคร ใครทำกับเราก็คือทำกับพระเจ้า อันนี้เรื่องนี้มีตัวอย่างชัดเจนก็ตอนที่อาจารย์ เซาโลตอนนั้นที่ชื่อว่าเซาโลเดินทางไปยังดามัสกัสเพื่อจะจับคริสเตียนไปขังคุกข่มเหงตอนนั้นอาจารย์เซาโลต่อต้านพระเยซูเต็มที่ และในระหว่างทางก็มีเสียงจากฟ้าพูดว่า ทำเอ่อมีมีมีเสียงจากฟ้ามาแล้วก็ พระเจ้าเองทำให้เซาโลเนี่ยล้มลง แล้วเสียงนั้นก็พูดว่า เซาโลเซาโลเจ้าข่มเหงเราทำไมแล้ว อาจารย์เซาโลก็พูดว่าท่านคือผู้ใดที่เราข่มเหง เสียงนั้นก็บอกว่าเราคือเยซู ที่จริงแล้วอาจารย์เซาโลไม่เคยเจอเจอพระเยซูหน้าต่อหน้ามาก่อน แต่พระเยซูตรัสว่าเธอข่มเหงฉันนะ ทำไมข่มเหงก็เพราะว่า อาจารย์เซาโลกำลังทำกับผู้เชื่อ ทำกับผู้เชื่อคนใดก็คือทำกับพระเจ้า ในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามว่าพระเจ้าทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเรา ใครทำกับเราคือทำกับพระเจ้า เพราะนั้น จึงมีโทษด้วยกันทุกคน แล้วถ้าไม่กลับใจในวันพิพากษาคนเหล่านี้จะได้รับโทษเต็ม เต็มระดับที่เขาจะต้องได้ในฐานะที่ทำร้ายพระเจ้า ขอให้เราได้หวังใจในพระเจ้า นะครับ ที่ในข้อที่สองในสดุดีบทที่แปดข้อที่สองตรงเนี้ย โดยปากของเด็กอ่อนหรือเด็กทารก โดยคำสรรเสริญของเด็กเหล่านี้นะครับ ก็พระเจ้าก็เลยตั้งป้อมปราการมีความหมายว่าอย่างนี้ครับก็คือว่า มันมีกลุ่มคนที่ไม่นับนมัสการพระเจ้ากับกลุ่มคนที่นมัสการพระเจ้าคนที่นมัสการพระเจ้าแม้แต่ลูกของเขาถ้าสรรเสริญพระเจ้าขึ้นมาพระเจ้าฟังเสียงนี้แล้วพระเจ้าตั้งป้อมปราการป้องกันคนของพระเจ้าโดยเด็กคนนั้นที่สรรเสริญพระเจ้าเท่านั้นหมายความว่าอย่างไงหมายความว่าเราทุกคนในสายพระเนตรของพระเจ้าสำคัญมาก เด็กที่บอกทุกคนบอกว่ามันไม่สำคัญมองข้ามก็ได้ แค่คำสรรเสริญของเด็กยังสามารถ เร้าให้พระเจ้าตั้งป้อมล้อมรอบผู้ชอบธรรม เพราะฉะนั้นสดุดีบทแปดเนี่ย ก็มีหลายคนคงชอบนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสดุดีบทนี้เหมือนกันนะครับ ก็ดูยิ่งใหญ่มากแล้วเมื่อพระเจ้าทรงป้องกันเราพระเจ้าทรงช่วยเราถามว่าพระเจ้าสามารถช่วยได้โดยฤทธานุภาพเต็มขนาดจัดการเอาความทุกข์ยากออกไปจากเราได้ทันทีเลยไหมแน่นอนทำได้ครับพระเจ้าทำเช่นนั้นได้ แต่หลายครั้งพระเจ้าไม่ได้ทำเช่นนั้นไม่ได้ว่าไม่ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่มีความสามารถนะครับมีแต่ว่าพระองค์ทรงตรัสไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าแผนการของพระองค์เพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพแล้ว ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยในพระคัมภีร์ใหม่ได้พูดหลายตอนความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราจะทำให้เราเป็นคนที่อดทน เมื่อเราอดทนก็เป็นคนที่ใช้การได้ นะครับ ความอดทนจำเป็นสำหรับเรานะครับในโลกนี้แล้วก็พูดตรงๆการเรียนรู้เรื่องความอดทนเนี่ยเราได้สิทธิ์ในการเรียนนี้แค่เฉพาะชีวิตนี้เท่านั้นนะครับ พอมาจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์ในการเรียนนี้อีกแต่การเรียนนี้ถามว่าเป็นประโยชน์อะไรกับเรา เมื่อเรายิ่งอดทนมากขึ้น เราก็ยิ่งเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นเพราะพระเยซูคริสต์ที่ขึ้นกางเขนก็ต้องอดทนเพื่อเรามากเหมือนกันนะครับ เอ่อเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อเราจะสบายตลอดชีวิตไม่ใช่เป้าหมายของเรา ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อจะสบายตลอดชีวิตถามว่าน้ำพระทัยพระเจ้าต้องการให้เราสบายไหมแน่นอนพระเจ้าต้องการให้เราสบาย อะไรอะไรคือสิ่งที่ยืนยันนี้ก็คือจากพระธรรมปฐมกาล ที่นั่น เราเห็นสวนเอเดน เมื่อพระเจ้าสร้างมาแล้วทุกอย่างมันดีเลิศมากเลยแล้วให้มนุษย์อยู่ที่ในความที่ดีเลิศแบบนั้นไม่มีความไม่มีความ เขาไม่รู้จักศัพท์คำว่ายากจนเจ็บป่วย เพราะมันไม่มีสภาพนี้เลยในเมื่อไม่มีสภาพนี้เขาก็ไม่รู้จักคำว่าสุขสบายและมั่งมีเพราะมันไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบแล้วเขามารู้เมื่อไหร่เมื่อเขาทำบาปเขาถึงได้รู้ว่าอ๋อมันมีสองสภาพนี้แล้วที่สวนเอเดนเขาเรียกว่ามั่งมีสุขสบาย แล้วเมื่อทำบาปเสร็จแล้วพระเยซูก็มาช่วยที่ไม้กางเขนเพื่อนำเรากลับไปที่วิวรณ์ เมืองบรมสุขเกษม ที่นั่นจะเป็นนิรันดร์ ที่นั่นทำให้เราเห็นว่าเมื่อพระเจ้าสร้างเราน้ำพระทัยที่เป็นนิรันดร์ของพระเจ้าเพื่อเราจะสุขสบาย คำถามก็คือในระหว่างปฐมกาลถึงวิวรณ์เนี่ย ทำไมเราถึงมีความยากลำบากนัก สิ่งที่ทำให้เรายากลำบากก็คือเนื้อหนังของเราเอง เราทุกคนต่างมีนะครับความเห็นแก่ตัว ความเย่อหยิ่งอวดดีอวดเก่ง ความขี้เกียจความมักง่ายการล่วงประเวณีความโลภเรามีหมดเลยแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันต้องถูกขจัดออกไปจากชีวิตของเราเราต้องเรียนรู้ความยากลำบากทั้งหลายส่วนใหญ่ก็มาจากสิ่งเหล่านี้แหละ เราต้องจัดการกับมันเพราะที่สวรรค์มันไม่มีสิ่งเหล่านี้ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เป็นสวรรค์มันไม่สงบสุขอยู่แล้ว เราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ เราจึงไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อจะสุขสบายมั่งมีนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราเพราะถ้าต้องการจุดประสงค์แบบนี้ไม่จำเป็นต้องหาพระเจ้า ไปหาพระที่ไหนก็ได้เพราะส่วนใหญ่คนที่ไปหาพระต่างๆเขาก็ขอสิ่งนี้กันเพื่อจะมั่งมีและสุขสบายในโลกนี้แต่เราไม่ได้อยู่เพื่อโลกนี้แล้วถามว่าพระเจ้าจะให้สิ่งนี้กับเราได้ไหมให้แต่ไม่ให้ไม่ใช่ให้เพื่อเราจะจมอยู่ในโลกนี้ ให้เพื่อเราจะมีกำลังเดินหน้าต่อ ไม่ใช่ลำบากตลอดเวลา หมดหวังตลอดเวลาพินาศอยู่เรื่องทุกเรื่องเลยมันเราก็หมดแรงเราก็เป็นมนุษย์มีมีความรู้สึก เพราะนั้นพระเจ้าให้สิ่งนี้กับเราเพื่อเราจะได้ผ่อนคลายแล้วมีกำลังเดินต่อเดินหน้าต่อให้เหมือนพระเยซูมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเข้ามาเป็นเพียงแค่ ทางผ่านเราไปสู่จุดหมายสุดท้าย พระเจ้าทรงตั้งเราไว้สูงมากถ้าเราดูสดุดีนี้ทั้งบทเนี่ยมีแค่ข้อสองข้อเดียวที่เห็นความขัดแย้ง นอกนั้นนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าเลยปฐมกาลถึงปฐมกาลกับวิวรณ์นี่ชี้เรื่องนี้แต่มีบางคนไม่รับพระเจ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรครับในนิรันดร์กาลเขาจะได้อยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้าจริงๆแต่เราทั้งหลายที่รับพระเจ้าเราจะได้อยู่กับพระองค์ในเมืองบรมสุขเกษมเป็นนิรันดร์ นะครับขอให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อโลกนี้ เราอยู่เพื่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระสิริของพระองค์นั้นเหนือฟ้าสวรรค์เราอยู่ที่นั่น ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้เราได้รู้จักกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอบคุณนะครับที่ทรงเตือนสติเราทั้งหลายว่า เราไม่ได้อยู่เพื่อความชั่วคราวความสะดวกสบายชั่วคราว แต่เราอยู่เพื่อนิรันดร์กาล เพราะในวิวรณ์พระองค์ได้สร้างเมืองที่บรมสุขเกษม ให้เราอยู่เป็นนิรันดร์ ในระหว่างที่เราอยู่ในโลกนี้ขออวยพรเราทั้งหลาย ที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เสมอ ยกย่องพระองค์เสมอและเลือกข้างพระองค์เสมอ ขอช่วยเราที่เราจะไม่เพิกเฉยต่อความยิ่งใหญ่ของพระองค์ โดยการยกตัวเองขึ้นมา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสดุดีบทที่แปดนี้ ได้ได้เตือนใจเราได้สอนเราได้เห็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเรา ขอบคุณพระเจ้าขออวยพรเราที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยนั้น ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็พี่น้องเองก็ได้รับพระพรจากรายการ Living Life ของ cgntv นะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็สามารถแบ่งปันให้พี่น้องคนอื่นได้แล้วก็หากมีคอมเมนต์ใดๆอย่าได้ลังเลใจนะครับที่จะเขียนตอบสนองนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ